เอ่อ เราจะไม่ค่อยๆเดิน ตือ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 ฟังนะครับ เฮ้ย
อ๋อโอเค
พุ่งออกมาเลย อย่าเดินมาร์กอย่าพุ่งออกมาเลยครับ มันต้องพุ่งออกมา ถ้าไม่พุ่งจะดูไม่น่าสนใจ จะดูน่าเบื่อเป็นป้าแก่ๆ พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม รอ Oh yeah
I believe,
เก็บ
oh I believe, I believe,
เดินเร็ว ร้องระหว่างทาง Oh yeah ใส่ ร้อง
I believe, I believe, I believe.
ได้ไหม ต่อนะครับ คราวนี้ตอนที่ร้อง I believe I believe เนี่ย เราจะต้องไม่ยืนร้องอย่างเดียว I believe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  สะกดคนไหนลองลองสี่ I believe ครับหนึ่งสองสาม
I believe, I believe, I believe.
อ่าฮะ จะร้องแค่สามหรือสี่
ร้องสามดีกว่าค่ะ เพราะจะเหลืออีก
สามจะได้มีช่วงนิดนึงโอเคครับ
ใช่ค่ะ
ได้ งั้นก็สามสามแอคโอเคครับ ต่อครับ ต่อเลย I feel the heat surround me
Feel the heat around me.
I feel
Feel,
อ่าต่อเลย ครับ
feel the heat around me.
อืม
I feel the beat surrounds me. Cause this be for real, I wonder.
อือฮึ
Need for hesitation.
ต่อ
อันนี้ให้หนูฟรีเหรอคะ เลยที่
เตอเตอเตอ the wonder โอเคเตอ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 
Wonder.
เตอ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 
No need for hesitation. It's time for celebration.
เตอเตอ duration เตอเตอ เตอเตอเตอเต
This be the night I waited for.
อ เตอเตอ
When angels,
อันนี้ทำสามครั้งนะครับ When
when angels fall in love,
in love
in love.
love จับกระชากไม้ heaven
Heaven no,
อ่ะโอเค heaven no
heaven no,
light แล้วก็เอาดึงค่ะ
that is sure,
show แล้วฟรีอ่ะ show เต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 อ่ะฟรีเลยเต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 ม
sure. This love is life for eternity.
ี
Set
yes นะครับ
set me, set me on fire.
Set me on fire เออเออเดี๋ยวนะ Set me on fire
กลัวมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ Set me on fire เออเออเดี๋ยวนะ
Set me
Set me on fire โอเค Set me on fire
me on fire. เออ
เออโอเคครับ fire ใช้เงยหน้าช่วย และหลังจากนั้นครับ
เออ
and ฮึบ
and
อ่าฮะ ตึ๊กตึ๊ก
fire ตึกตึกคิดก่อนนะคะ
อ่า set ดูดูนะครับ Set me on fire
Set me on
เอ
fire.
อโอเค Set me set me on fire โอเค แล้วแตะขาเป็นแบบนี้นะครับ I believe I believe สองครั้ง
I believe อ่ะอันนี้อ่ะเข้ามาค่ะ
ไม่ครับ แตะค้างไว้อย่างนี้ใช่ไหม I believe I believe ใช้ตัวกับสะโพก I believe I believe in love
In
แล้วก้าวขาออกมา
love.
เออก้าวให้เป็นผู้หญิงก้าวก้าวให้มีสะโพก เออ ถูก เอาใหม่ครับ Set me on fire เออ
Set me on fire ตึง
fire อ่าถูก
ตึงตึง
เออเออเออ I believe I believe in
In
แค่แค่ดึงกลับมาง่ายๆ ให้รู้สึกว่ามันตั้ง
in
เวลาหนูทำท่านี้หนูจะต้องใช่จะต้องอยู่ใกล้ขาไม้แล้วหนูแค่ก้าวออก love
in love.
อ่าฮะแล้ว C move ครับ จะใช้สะโพกก็ได้หรือใช้หัวไหล่ก็ได้เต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 แล้วอันนี้เป็นเก้าทำทั้งหมดหนึ่งสองสามเก้า In China
The shine light shine on me.
ใช่ แต่ขอดูไม่ห่างไม่มีรูเยอะ ขอใช้เป็นเหมือนยกวาง ยกวางเหมือนเวลาเราเต้นคู่เออแต่ว่าตัวต้องไม่ขย่มให้เหมือนบิดสะโพกข้ามไปข้ามมา Shine on shine on me อีกทีครับ ให้ตวัดขาสูงวึบ
The shine light shine on me.
ใช่เอามาจากเซตหนึ่งสองสามไป เซต
Set me on fire.
เอ
ตึง
อเออ
I believe, I believe in,
I believe I believe in love
I believe, I believe in love.
อ่าฮะเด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 
The shine
Shine shine on me
shine on me.
set me free ครับหลังจากนี้ให้เดินตีเป็นครึ่งวงกลมขึ้นครับ Set me free I believe in you วาดแผน you ผมก็จะเซตนะครับ
Set me on fire ตึง
พุ่งพุ่ง
I believe, I believe in love and mm mm
ได้หมด
The shine,
ใช่
the shine
อย่ากด อย่ากด อย่ากดครับ หนูเวลาทำหนูต้องใช่เดินด้วยปลายเท้าอย่างเดียวแล้วบิดสะโพกเอา
หนูไม่ได้
ต้องไม่รู้สึกว่าเดินขึ้น ต้องรู้สึกว่าเหมือนอยู่กับที่ความอยู่กับที่ เหมือนเวลาเราเต้นคู่กับผู้ชายตั้งมือรับระวางแล้วก็บิดความรู้สึกต้องอยู่กับมืออันนี้แค่วางมือต้องวางเบา
Did not recognize fire burning in her eyes, chaos that controlled my mind. Whispered goodbye and she got on the plane, never to return again, but always in my heart. But up, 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 this love has taken its toll on me. She said goodbye too many times before. Her heart is breaking in front of me. I have no choice, 'cause I won't say goodbye Anymore. Oh, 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 oh. I fix these broken things, repair your broken wings, and make sure everything's alright. My pressure on your hands, singing my fingertips, every inch of you, because I know that's what you want me to do. This love has taken its toll on me. She said goodbye too many times before. Her heart is breaking in front of me. I have no choice, 'cause I won't say goodbye. I was so high, didn't recognize fire burning your eyes, control my mind. It's so da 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 da. This love is taking on me. Say goodbye too many times before. Da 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 da. 'Cause I won't say goodbye. Uh. This love has taken its toll on me. She said goodbye too many times before. Her heart is breaking in front of me. I have no choice, 'cause I won't say goodbye anymore. Oh, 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 oh.
โอเค อย่างนี้ ตอนนี้ ภูมิมีซอสเยอะ
ครับ
มันเยอะ ก็เลยรู้ว่า เห็นว่าถ้าออกมาจะได้รู้
โอเคครับ
หนึ่ง ความกวนมีอยู่ในตัว แต่เพียงแค่ต้องเลือกใช้ ทิ้งระยะห่างในการใช้หนึ่ง สอง เวลามีเยอะ ใช้แต่น้อย พี่โอเคกับการนั่งลง ถ้าจะนั่งก็เล่น ค่อยๆนั่ง ค่อยๆกวน แล้วอยู่กับมันสักพักหนึ่งแล้วค่อยปล่อย มันยังมันจะดูคูลกว่าที่จะชึบแล้วไป โอเค ไอการอย่างเงี้ย โอเค อันเนี้ย ได้ แต่ต้องหาที่ลง แต่ อันนี้โอเค โยนไม้ชึบ แต่เพียงแค่มันเป็นอย่างนี้ เวลาโยน ชึบชับแทนที่มันอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะ
อืม
เห็นชัดกว่า
ครับ
แล้วร้อง อันนี้คือเสริม ลองหาที่ลงนะ ว่าไหนไม่กระทบ มี แต่ว่าสังเกตไหม พอเป็นตัวเรา มันฟรีกว่า แต่พอท่าที่บังคับ ท่าเนี้ยยังไม่เท่เลย โอเค แต่อันนี้จะบังคับ แต่เอาความเป็นตัวเรามาสวมเข้า เอานี้เข้ามาใส่ อืมอันนี้คือท่ากอไก่ขอไข่กอไก่ขอไข่ advance กอไก่แบบมีหัวยึกยือ อยากเขียนเล่น กวน เยี่ยมเนี่ยเข่าแต่เข่าชัดเพราะว่ามีแดนเซอร์ด้วยตอนหัวนิดหน่อยอันนี้คือต้องรับกัน มุมนี้นะ lunge ตัวออกมา เยี่ยมแต่อย่าให้เป็นอย่างนี้นี่อันนี้ center ใช่ไหมเหมือนเดิม เกินเส้นตัวออกมาชึบเปอร์เซ็นต์ที่สามโอเคไปสิฮะชึบ อืมอืมอืมโอเค ต่อไหล่ เอาเหมือนตอนที่เป็นตัวเรา เยี่ยมแสดงว่าไหล่มันไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้ถูกไหม